สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn วันนี้นะคะก็จะนำนักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นตอนที่ สาม ในเรื่องของการพัฒนาทักษะการฟัง การดู และการพูดค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ค่ะ การพูดเรื่องจากสื่อที่ฟังและดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะ การพูดเรื่องจากสื่อที่ฟังและดูนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยข่าวสารต่างๆนะคะ รวมไปถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยเราสามารถส่งถึงกันได้แบบว่าในระยะเวลาที่แบบว่าเร็วมากๆนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าแบบโลกไซเบอร์หรือโลกดิจิทัลเนาะ เพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารตรงนี้เราสามารถเข้าถึงได้แบบ anywhere anytime คือทุกที่ทุกเวลานะคะ การฟังและการดูเนี่ยจึงเป็นทักษะสำคัญในการรับนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็จะต้องมีการสื่อสารแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูได้ มันก็จะนำไปสู่ทักษะการพูด ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการเรียนคลิปวันนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องฝึกทักษะการฟังและดูให้เกิดความชำนาญก่อนนะคะ แล้วก็ควรเป็นผู้ที่จะมีมารยาทในการฟังดูและพูดให้ดีด้วย เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ มาดูความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการฟังและดูสื่อกันเลยนะคะ การฟังและการดูสื่อมีประโยชน์เพื่ออะไรและเป็นไปทำไมคะ ก็คือเราทำให้เกิดความเข้าใจ ความคิด ความสนุกสนาน และก็ความเพลิดเพลินนะคะ ในส่วนที่บอกว่าเป็นความเข้าใจความคิดเนี่ยอาจจะเป็นเราไปรับสื่อที่เป็นข้อมูลที่เป็นความรู้เป็นข้อเท็จจริง แต่ในส่วนที่ความสนุกสนานและความเพลิดเพลินตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสื่อที่เป็นบันเทิงคดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้ฟังและดูสื่อแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์นะคะ ความรู้สึกออกมาเป็นภาษาพูดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้ฟังและผู้ดูเนี่ยก็สามารถเป็นผู้พูดได้นะคะ การพูดทุกครั้งก็จะต้องเลือกข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ ให้แก่ผู้ฟัง เราจะไม่พูดในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ เคยได้ยินไหม แบบมันจะมีคำหนึ่งอะค่ะ ที่ครูเคยได้ยินมาเขาบอกว่าฉันน่ะเป็นคนพูดตรงนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่การพูดตรงกับการที่แบบว่าพูดแล้วมันเกิดประโยชน์เนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเนาะ บางคนพูดตรงแต่สิ่งที่พูดมันไม่เกิดประโยชน์อะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราพูดเนี่ย แล้วมันเปิด มันเกิดประโยชน์กับคนอื่น เราสามารถพูดตรงได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูแนวทางในการฟังและดูสื่อก่อน ก่อนที่เราจะพูดเราก็ต้องฟังและดูรับสารให้มันชัดเจนก่อนนะคะ เราก็ต้องเกิดจากการตั้งใจฟังและดูนะคะ มีจุดมุ่งหมายในการฟังและดู เราไม่ใช่ดูไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ดูว่าเฮ้ยเราจะดูวันนี้เพื่อที่เราจะสรุปหาใจความสำคัญอย่างไร ดูเพื่ออะไร แล้วก็ไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ ฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณเนาะ เราเคยเห็นใช่ไหมคะ ข้อความในโทรทัศน์ที่บอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าเท่านี้ อ่า ห้ามชมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้วิจารณญาณก็คือการที่เรามีความรอบคอบในการรับรู้ของเรานะคะ ว่าสื่อที่เราได้รับมาเนี่ยเราควรจะมาคิดวิเคราะห์แล้วก็มาแยกแยะก่อนนะคะ เกี่ยวกับข้อดีข้อด้อยของสารนั้นๆนั่นเองนะคะ พอเรารับมาแล้วนะคะ เราก็ต้องวางใจเป็นกลางนะคะ เราก็ต้องปราศจากอคติใช่ไหม แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลย พอเรารับมาแล้วเนี่ยในสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะต้องลืมใช่ป่ะคะ เราก็ต้องจดบันทึกในสิ่งที่เราฟังและดูด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูมารยาทในการฟังและดูสื่อกันนะคะ ข้อที่หนึ่งสำคัญมากค่ะ เราต้องไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่น ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีสมาธิในการจดจ่อดูแล้วใช่ไหม แต่คนอื่นน่ะเขายังมีสมาธิในการที่จะรับสารนั้นๆอยู่นะคะ เราก็จะต้องให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มในขณะที่ฟังและดู อันนี้มันก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับโรงภาพยนตร์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปฟังและดูสื่อที่เป็นแบบว่าสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้เนี่ย เราก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เพื่อที่เป็นการให้เกียรติผู้พูดนะคะ หรือแบบว่าเอ่อเราจะได้มีสมาธิในการรับสารได้อย่างเต็มที่นะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการสำรวมกิริยา อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง บางทีเราอาจจะแบบการลุก การแสดงอาการ การนั่ง การขยับร่างกายนะคะ เราก็ต้องอยู่ในอาการที่สำรวมนะคะ แต่งกายให้ถูกกาลเทศะนะคะ กาละก็คือเวลา เทศะก็คือสถานที่นะคะ การแต่งกายเราก็ต้องเคารพสถานที่แล้วก็สมควรแก่เวลาด้วยนะคะ ว่าเอ่อที่แห่งนี้ควรแต่งกายอย่างไรนะคะ ก็จะทำให้เราดูเป็นแบบเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือฟังและดูอย่างตั้งใจ อันนี้ก็จะทำให้เราดูแบบเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ทำให้เราได้รับสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการฟังและดูนะคะ การพูดตรงนี้นะคะ เราเราดูไปแล้ว เราได้ฟังไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนที่เราจะต้องพูดในสิ่งที่เรารับมา ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่เราสกัดองค์ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดโดยใช้กระบวนการพูดนะคะ เราจะต้องใช้ทั้งทักษะการฟัง การดู การคิด แล้วก็การพูด เราใช้ไปแล้วด้วยกันสี่ทักษะนะคะ เราก็ต้องทำให้มันต่อเนื่องแล้วก็สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกฝนให้มันเกิดความชำนาญ เพื่อที่เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าถ้าเราฟังในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะ วันนี้จะเกิดพายุฝนนะคะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะ เรา เราดูสภาพอากาศเราว่าตอนเช้าเนี่ยมัน มัน ฟ้ามันยังโปร่งอยู่เลยเนาะมันไม่น่าจะใช่แต่สารที่ให้มาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวห้าโมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวฝนจะตกแล้วถ้าเกิดเราเราฟังแล้วดูปุ๊บเรานำไปสู่การคิดต่อว่ามันน่าจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมาเราจะพูดถ่ายทอดสารเนี้ยให้กับเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นๆอย่างเงี้ยเราจะถ่ายทอดอย่างไรให้มันดูแบบว่าน่าเชื่อถือแล้วก็ดูแบบว่า นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูความน่าจะเป็นด้วยนะคะพอเราถ่ายถ่ายทอดได้แล้วเนี่ยแล้วห้าโมงเย็นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆเราก็สามารถวางแผนที่จะใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันในวันนั้นๆได้โดยที่เราก็ไม่ต้องตากฝนแล้วก็ไม่ต้องเผชิญรถติดด้วยนี่ก็คือการเอาเรื่องที่ฟังและดูมาถ่ายทอดให้คนอื่นฟังแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นๆรวมไปถึงคนอื่นๆก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราถ่ายทอดด้วยนั่นเองนะคะต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูกันต่อค่ะถ้า เราพูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราต้องใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะบุรุษที่หนึ่งคืออะไรก็คือแทนผู้พูดหรือตัวเรานั่นเองนะคะประกอบคำกริยาที่ระบุชัดเจนนะคะว่าเป็นการพูดแสดงความคิดเห็นดูในข้อความสีฟ้าในกรอบสีฟ้าเนาะมันจะมีคำว่าดิฉันคิดว่าดิฉันคิดว่าเนี่ยแสดงว่าคนพูดต้องเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะแล้วก็พูดอยู่คนเดียวเนาะแสดงความเป็นเอกพจน์และดิฉันคิดว่าผมเห็นว่าอันนี้ก็เป็นผู้ชายพูดนะคะดิฉันขอสรุปว่านะคะส่วนอีกอันนึงจะแตกต่างหน่อยเพราะว่าแสดงให้เห็นว่ามีคนที่เอ่อคิดนะคะมากกว่าหนึ่งคนและคือพวกเรามีความเห็นว่าเห็นไหมว่าเขาจะมีการใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งระบุชัดเจนเลยว่าเขาเห็นเขาสรุปเขาคิดมันเป็นอย่างไรนะคะมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วระบุได้ด้วยว่าใครเป็นคนพูดนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะมักจะใช้คำหรือกลุ่มคำที่บ่งชี้ไปเลยว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะคืออาจจะคงจะน่าจะคาดว่าพวกนี้จะเป็นคำที่เป็นในส่วนของการอนุมานหรือการคาดเดาว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้แหละมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมันอาจจะเป็นอย่างนั้นเห็นฝนครึ้มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นฝนน่าจะตกแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถ้าเราเนี่ยเป็นผู้พูดเนาะเราสามารถใช้ภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะมันก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรอะให้ผู้ฟังเนี่ยเขาเกิดความกระจ่างแล้วก็น่าเชื่อถือนั่นเองนะคะต่อมานะคะ การพูดวิเคราะห์วิจารณ์จากเรื่องที่ฟังและดูนะคะตรงนี้เราพูดวิเคราะห์วิจารณ์เนาะมีสองประเด็นด้วยกันนะคะเราก็วิเคราะห์ก่อนแล้วเราค่อยมาวิจารณ์นะคะเป็นการฟังเพื่ออะไรคะเพื่อแยกแยะเรื่องราวออกมาในด้านรูปแบบเนื้อหาวิธีการนำเสนอและก็สำนวนภาษาซึ่งตรงนี้หนูๆอะค่ะจะต้องมีความสามารถในการฟังและการคิดพิจารณาจับประเด็นสำคัญให้ได้นะคะแล้วค่อยนำออกมาแยกย่อยออกเป็นส่วนๆตามรายการดังนี้เลยค่ะหนึ่ง ข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นอันนี้มันจะมาคู่กันดูว่าอะไรมันคือข้อเท็จจริงอะไรคือข้อคิดเห็นถ้าข้อเท็จจริงมันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงหรือมันเป็นองค์ความรู้แต่ถ้าข้อคิดเห็นก็คือแนวคิดหรือทัศนะที่ ผู้เขียนหรือผู้ถ่ายทอดเนี่ยเขาใส่ลงไปในงานนั้นด้วยนะคะเราต้องแยกประเภทได้ว่าเอ่อเรื่องที่เราฟังและดูเนี่ยมันเป็นเรื่องประเภทใดนะให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรมุ่งประสงค์ไปในการถ่ายทอดในสิ่งไหนนะคะแล้วเนื้อหาเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะนำเสนอภาพรวมเกี่ยวกับสิ่งใดนะคะแล้วก็ที่มาหรือเหตุผลสำคัญที่ทำให้มันเกิดเรื่องนี้นะทำไมเขาถึงจะต้องนำเสนอสิ่งนี้ขึ้นมาที่มามันคืออะไรนะคะคำสำคัญในเรื่องนะคะแล้วก็การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเห็นไหมว่าเราเจอกันแทบทุกคลิปเลยเราจะต้องเอาความรู้สกัดออกมาแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าเราเรียนไปแล้วเราจับจุดไม่ได้นะต่อมานะคะนักเรียนพอเราจะต้องพูดสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของมารยาทในการพูดนะคะ หนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อมค่ะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่เราจะพูดเนี่ยถ้าเรามีการเตรียมตัวใช่ไหมมันก็จะทำให้ข้อผิดพลาดในการพูดเนี่ยมันน้อยนะคะหรือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เตรียมตัวอย่างไรบ้างเราก็ดูกำหนดหัวข้อเรื่องที่เราจะพูดนะคะแล้วก็หาข้อมูลประกอบการพูดเพื่อให้การพูดของเราเนี่ยมันรื่นไหลแล้วมันก็ไม่หยุดชะงักนั่นเองนะคะมีกิริยาท่าทางที่ดีนักเรียนลองคิดภาพนะถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาพูดสื่อสารกับเราอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาพูดแบบล้วงแคะแกะเกามีแบบว่าอาการที่แบบดูแล้วไม่น่าเชื่อถืออะค่ะล้วงกระเป๋าโยกไปโยกมามันก็จะทำให้เห็นว่าบุคลิกคนเนี้ยเออฉันจะเชื่อถือเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกับอีกคนนึงที่แบบอืมหน้าตรงอกผายไหล่ผึ่งพูดอย่างฉะฉานพูดอย่างชัดเจนนะคะแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเราควรที่จะเชื่อฟังใครมากกว่ากันนะคะต่อมาค่ะใช้คำพูดสุภาพเหมาะสมกับเรื่องที่พูดนะคะคำสุภาพเอ่อเหมาะสมเนี่ยในที่นี้ก็คือต้องไม่พูดเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะต้องไม่โกหกไม่โอ้อวดไม่แอบอ้างนะคะแล้วก็ไม่พูดเสียดสีไม่พูดกระทบคนอื่นไม่ให้ร้ายคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ใช้คำที่มันสุภาพแล้วก็เหมาะสมหรือแม้แต่การเลือกใช้คำสุภาพอันนี้ก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะให้มันเหมาะกับบริบทของเรื่องนั้นๆด้วยนะคะควบคุมอารมณ์ในขณะที่พูดค่ะแน่นอนว่าเมื่อเรามีการสื่อสารในสิ่งที่เป็นความคิดเห็นของเราออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและเห็นต่างคนที่เขาเห็นต่างเขาก็อาจจะย้อนแย้งขึ้นมาการที่เราควบคุมให้อารมณ์ของเราเนี่ยสามารถสื่อสารได้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราต้องนึกอยู่เสมอมีสติอยู่เสมอว่าใจความสำคัญณเหตุการณ์นี้เราต้องการที่จะสื่อสารความคิดเห็นของเราออกไปเท่านั้นเราไม่ต้องการที่จะมาทะเลาะหรือโต้แย้งกับใครถ้าเราคิดแบบนี้ได้นะคะมันก็จะทำให้การแสดงความคิดเห็นของเราเนี้ยมันบรรลุวัตถุประสงค์ภายใต้การควบคุมอารมณ์ของเราในขณะที่เรากำลังพูดนั่นเองนะคะและสิ่งสำคัญค่ะต่อให้ความคิดเห็นมันจะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างหรือไม่ตรงกับใจของเราเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะเหมือนกับ เรียกว่าอะไรอะหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยเนาะตอนที่คุณครูไปอ่านหนังสือมามีข้อความหนึ่งนะคะจาก อดีตนายกรัฐมนตรีเขาให้ความเห็นว่า คำว่าประชาธิปไตยคืออะไรนะคะคนส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าการเคารพเสียงคนส่วนใหญ่แต่คนนี้เขาก็ให้ทัศนะไปว่า การเคารพเสียงส่วนใหญ่ใช่แต่จะต้องไม่ให้เสียงส่วนน้อยเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้รับความเสียหายด้วยนั่นหมายความว่าเราจะต้องไม่เพิกเฉยต่อเสียงส่วนน้อยด้วยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องรู้จักรับฟังแล้วก็เคารพความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะแล้วก็ควรที่จะพูดให้เหมาะสมกับเวลาไม่ควรพูดเกินเวลาเพราะว่าถ้ามันเกินเวลานั่นหมายความว่าเราขาดมารยาทในการพูดแล้วเพราะว่าคนเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องมาฟังเรื่องนี้ในระยะเวลาสามสิบนาทีหรือสิบห้านาทีถ้ามันเกินกว่านั้นนั่นหมายความว่าเรากำลังจะไปกินเวลาของคนอื่นนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูค่ะการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าเรามีการเตรียมตัวเตรียมให้พร้อมนะคะมีการพูดรายงานเนื้อหาตามลำดับนะมีอะไรบ้างก็คือความเป็นมาวัตถุประสงค์วิธีการศึกษานะคะแล้วก็ผลการศึกษาและสุดท้ายค่ะถ้ามันจะทำให้การพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ครูนำมายกตัวอย่างตรงนี้ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นอ่ะเราก็จะต้องมีการยกตัวอย่าง case study หรือกรณีศึกษาที่เราไปค้นคว้ามาที่เราไปสืบเสาะมามาประกอบข้อมูลที่เราพูดด้วยมันก็จะทำให้การพูดของเราเนี้ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนฟังเนี่ยเขาก็จะเข้าใจถึงบางอ้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาเกี่ยวกับ การพูดเนาะก็ถือว่าครบถ้วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าไปหาข้อมูลอื่นๆนะคะเอามาเสริมเพิ่มเติมเพื่อที่จะ up skill ในการพูดของเราให้เรามีทักษะการพูดที่มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะก็สามารถลองฝึกลองหาลองค้นลองทำได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education